อีเหี้ย
คนเลวแม่งต้องหมดประเทศ แอคชั่นแม่งดูเดือดนะดูเดือดนะ
สวัสดีครับนี่อาร์ตี้ครับ
สวัสดีฮะ พี่โจครับโต้ง
นี่ตรง มาเจอกับเรา3คนในเพจภาษาหนัง
<laughs> ใช่แล้วฮะ
เรามาในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า
ภาษาหนัง reaction trailer ครับ
มันเป็นคอนเทนต์ที่เราจะมาดูตัวอย่างหนังพร้อมๆกับพวกคุณนะ
ดู first ครั้งแรกพร้อมกันเลย
อันนี้อะไรอันนี้หนังเหรอ
อันนี้เป็นหนังอินเดียพี่ชื่อว่า KILL
เฮ้ยช่วงนี้อินเดียมาแรงนะหนังอินเดียดีๆน่าดูเยอะเลยนะ
เขาก็เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ของเขานะผลิตเรื่อยๆเพราะว่าคนที่ดูในประเทศเขาเยอะมากโรงหนังเยอะ
เมื่อก่อนจะชอบเป็นพวกหนังอินเดียจ๋าๆไงแบบว่าเต้นกระโดดโลดเต้นอะไรเงี้ย
เต้นด้วยอะไรด้วย อันนี้มันเป็นอินเดียแบบอินเตอร์ฮะ
อ่ะลองดู
พี่เคยเห็นอันนี้เปล่าอินเดียแม่งจุดพลุกันในโรงหนังอะ
จริงเหรอ เชี่ย
เพราะอะไรวะพระเอกแม่งออกมา
ดีใจตบมือ
นี่คือออกมาในหนังนะเปิดฉากเปิดเขาอะแม่งจุดพลุ
เมืองไทยนี่แค่ตบมือคนก็มองนะ
นี่แม่งดีไฟไม่ไหม้
เฮีย เฮ้ยจริงๆมันเหมือนเราเมื่อก่อนนะสมัยก่อนตอนสมัยเราเด็กๆอ่ะเวลาเนี่ย
อ่า
มิตรชัยบัญชาเพชรลามาไม่คนตบมือมันคือ
ครับ มานี่คือมาตัวจริงหรือมาในหนัง
ไม่มาในหนัง
ที่ออกมาจากฉาก
มันคือมหรสพนะมันคือความบันเทิงนะเฮ้ยเฮียแม่งน่ารักว่ะ
ใช่ อ่ะมาลองดูครับ
อ่ะมา
KILL อ๋อ teaser
ไอ้เฮียไวสัตว์ <laughs> มีต่อ
อ่า
อ๋อทีนี้เขาเป็นเหมือน intro
ใช่ให้เห็นแบบฉากแอคชั่น
เอาเรื่องเกิดบน
รถไฟ
รถไฟ
มีโจรละหนึ่ง อ้าวมีด้วย
Thank you
เฮ้ย โอ้ย summer นี้ summer นี้เมื่อไหร่พี่ตอนนี้แม่งร้อนชิบหายแล้ว
ถ้าเป็น summer ฝรั่งมันจะเป็นมันไม่ใช่เมษาเราเนาะ
<laughs> ใช่
ใช่น่าจะเลื่อนไปอีก
มันจะเป็นพวกมิถุนาอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็น summer ฝรั่งอ่ะ เฮ้ยดูอินเตอร์นะดูไม่ใช่หนังอินเดียนะดูเท่นะ
แต่เห็นโลโก้
แอคชั่นจ๋า
Lionsgate เหมือนกันนะพี่
อ๋อ แต่คงเป็น production ของอินเดียปะ
เวลาเราเห็น รถไฟอินเดียเราจะนึกถึงที่แบบคนเยอะๆแน่นๆนั่งเต็มหลังคาอะไรเงี้ย
ครับ โหนเหรอ อยู่ข้างบนหลังคา อือหือ อือหือ
เฮียโหดว่ะ
ไม่เจ๋งว่ะ
คิว อีเฮีย
คนเลวแม่งต้องหมดประเทศ
อีเฮียแม่งโหดว่ะเฮียชอบชอบชอบ
นี่ไง
อีเฮียแม่งอัดปากแม่งเลย
เจ๋งอ่ะ
เย็ดแค่คิดไม่ถึงเลยอ่ะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะแล้วจังหวะดีนะจังหวะดีนะ
เฮ้ยเราไม่เคยเห็น เลยนะช็อตอย่างเงี้ยช็อตที่แบบ
อืม ฉีดเข้าไปฮะ
พ่นน้ำยาเข้าไปเงี้ย เจ๋งว่ะเฮ้ยช่างคิดอะไม่เคยเห็นจริงเลย
ตายได้ตายได้
นอกจากเอามาทุบมาอะไรกันเนี่ย
อืม
เฮ้ยดีอะ
แอคชั่นมันดูเดือดนะดูเดือดนะ ที trailer นี่ดีนะ
รถไฟ
ครับ
อินเดียจริงก็แบบทำไมคนน้อยวะ
อาจจะเป็นชั้นแบบสองสามอะไรเงี้ยมีตู้นอน
อ๋อกูนั่งรถไฟครั้งสุดท้ายคือตอนมหาลัยอะนั่งไปขุนตาลเงี้ย
ไปทำอะไรพี่เรียน
ไปกินเหล้าบนดอยกัน
เอาเจ๋วเลย
เออ
ยังไงวะพี่
ที่ขุนตาลมันจะแบบ
ครับ
เขาเรียกยออะมันก็
อืม
ยอคือดอยอ่ะยอดดอยอ่ะ
อ่า
ก็มีบ้านพักป่าไม้ก็ไปเช่าบ้านพักป่าไม้กันแล้วไปกันแบบ10
อืม
กว่าคนอะไรเงี้ย
ครับ
ไปไม่ทำอะไรก็กินเหล้าอากาศเย็นๆหนาวๆอย่างเงี้ย
เอออากาศดีเหมาะกับการดื่ม
เออ
เฮ้ยแต่น่าดูนะเนี้ย แม่งแอคชั่นแบบโหดๆอ่ะ
นึกถึง Nobody กับจอห์น
อ่าโทนมุ้นอย่างนั้นเออใช่ใช่ใช่
อ่า มังกี้แมนอะไรเงี้ยนะ
อ่า
แต่มังกี้แมนนั้นจะดูเป็นเซตๆหน่อยดูเป็นนักมวยอันนี้คือแบบ
คือเราว่าตอนเนี้ย
ดิบๆอืม
เริ่มมีหนังอินเดียที่เป็นโทนสากลมาให้เราเห็นเยอะขึ้นเนาะ
อืม
คือเมื่อก่อนถ้าหนังอินเดียถ้าเรานึกถึงก็จะเป็นหนังอินเดียที่จะชอบนอกจากเต้นแล้วคือจะชอบ
แน่นอนเต้น
over action
อ่า
ที่แบบไอ้เหี้ย
ช็อตแต่ละอันเขาใช่ไหม
ปามีดมาแล้วกูวิ่งมารับทันโดดกระโดดจากเครื่องบินที่เราเคยเรา
ปาชูชีพไปก่อน
เออปา คือมันคือเหมือนคนอินเดีย local อินเดีย
เขาชอบอะไรแบบนั้น
จะชอบดูความ over
อ่า
over over อย่างเงี้ย
ครับ
แต่เนี่ยเราเห็นมาสองสามเรื่องแล้วนะ
ด้วยพละกำลังไม่ใช่แบบว่าปาชูชีพไปแล้วบินไปเก็บ
อ่าอ่าอ่า เออเออมันมีอีกอันนึงเว้ยมึง
เออเอาไป
เห็นอย่างเงี้ยกูชอบนะ พระเอกขับรถมากับเพื่อนพระเอก
เออ
ไล่ล่าโจรไปโจรแม่งขับรถปุ๊บรถไฟผ่านฟึบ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  พระเอกแม่งลงจากรถกระบะปึ้ง
โอเคพี่
พุ่งกิ้งผ่าน ลอดใต้รถไฟไป
ใต้รถไฟ
อ้าวเหรอ
กิ้งกิ้งไปโอ้ยเฮียแม่งตื่นเต้นชิบหายเลย รถไฟผ่านไป เพื่อนพระเอกขับรถข้ามรางรถไฟไปปุ๊บพระเอกเปิดประตูขึ้นไปนั่ง มึงมุดไปทำไม
เออไอ้เหี้ยมึงก็รอมึงก็รอดิวะ
เออเออต้องเคยเห็นนะต้องเคยเฮียกูนั่งดูแล้วก็เฮียอะไรวะ
ใช่ใช่ใช่
เอียงวะ
เอ้ยแต่น่าดู
อ่า
นะ
คิว
เมื่อไหร่ไม่รู้พี่ต้อง
โอ้อันนี้ไม่รู้เลยพี่
this year summer ไงเขา
เข้าเมืองเดี๋ยวเข้าไทยป่ะเหอะ
บอก summer เข้าแหละ
เหรอนี่เราดูแบบ
แม่นุนยังมาฉายเมืองไทยได้เฮียหนัง
อะไรก็มาได้อะ
นี่อะไรก็มาได้แหละ
ปัก
4 ตุลาครับพี่
4 July กรกฎาเอ้ยวันชาติอเมริกาแล้วเนี่ย
เอากรกฎา อืมอืมอืม
อ่ะกูเสือกรู้อีก
โอ้โห พี่เด็กอเมริกันนะ
เอ
โตที่นั่นนะ
อ เฮีย ถ้าคนชอบดูหนังแอคชั่นนะเราว่าเรื่องนี้เป็นหนังแอคชั่นเรื่องหนึ่งที่น่าดูนะจากตัวอย่างตัวนี้นะอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ถ้าเข้าเราก็อยากดูนะถ้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในคืนเดียวแหละดูแล้วเนี่ยอืม
เอ อ location เดียวเนาะเฮียก็ดูดีนะ
ครับ แต่ดีแต่ดีเจ๋งเจ๋ง
คิวแอคชั่นก็ดูน่าสนุกดีนะ
เออจังหวะดีจังหวะตัว teaser นี่ก็ดี
4 July วันชาติอเมริกาพอดี
อย่า อย่า
ไปฉลองวันชาติอเมริกาด้วยการดูหนังอินเดียกัน
ดูหนังอินเดีย